ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของศึก Toyota Gazoo Racing Thailand สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขันรถยนต์ One Make Race รายการเก่าแก่ของไทย ที่เพิ่งจะผ่านการแข่งขันสนามที่ สอง ที่จังหวัดภูเก็ตไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยปังปอนอัคราวุฒิมังคลสุด ดาราและนักขับสังกัด Toyota Racing Star Team ที่ปีนี้ขยับขึ้นมาขับรุ่นใหญ่ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ หลังได้โอกาสนำรถแข่งประเดิมการแข่งขันสนามแรก ในรายการบางแสนกลางปรีพร้อมทำผลงานยอดเยี่ยม พารถแข่งคู่ใจเข้าเส้นชัยอันดับที่ สี่ ก่อนที่การแข่งขันสนามต่อไป ซึ่งเป็นสนามที่ สาม จะไปแข่งขันกันที่สนามแข่งจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายนนี้
คือด้วย ซี ซี ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวรถที่ใหญ่ขึ้น มันก็มีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเข้ามาที่เราจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ แล้วก็พัฒนาตัวเองอีกเยอะเลยครับ กับคันนี้ ครับผมยังไงฝากทุกคนติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับ ในรุ่นการแข่งขันของ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race เบอร์ สิบ สีดำครับผมปีนี้ จะบอกว่าความยากเนี่ยยากมาก ๆสำหรับผม แต่ยังไงก็ปีนี้ผมก็หวังให้สูงที่สุดครับ และจะตั้งใจให้มากที่สุดฝากติดตามด้วยครับ
ต่อกันที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด มอบสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้ายามาฮ่าที่ชื่นชอบความเร็ว และชอบการขับขี่บนสนามแข่งระดับโลก ด้วยการเปิดประสบการณ์เรียนรู้การขับขี่บนสนามแข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่รวบรวมเอาบรรดานักแข่งทั้งมือใหม่ที่ต้องการหาประสบการณ์ และมือเก๋าชั้นแนวหน้า ผู้ขับขี่รถยามาฮ่าตั้งแต่คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไปจนถึงรุ่นท็อป วาย แซด เอฟ อาร์ วัน หนึ่งพัน ซีซี เข้ามาทดสอบสนามด้วยรถคู่ใจก่อนจะถึงการแข่งขัน Yamaha Championship สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปลายปีนี้ ภายใต้ความร่วมมือของ Yamaha Riders Club และ Yamaha Thailand Racing Team ทีมแข่งคนไทยจากการแข่งขันระดับชิงแชมป์โลก ขณะเดียวกัน ลูกค้า Yamaha ทุกคนยังได้ร่วมลุ้น Yamaha Thailand Racing Team Collection สองพันยี่สิบสี่ จากการโพสต์ภาพรถของตัวเองในสนาม พร้อมติด Hashtag Yamaha Track Day สองพันยี่สิบสี่ และ Yamaha Thailand Racing Team อีกด้วย ด้านบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นอิเดมิสึในเมืองไทย เปิดตัวฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์อดีตนักบิดโมโตทูและนักแข่งอิเดมิสึ Racing Team Thailand by เอ พี ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์สุด Exclusive จากสนามแข่ง พร้อมแชร์เทคนิคที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ผ่านคลิปสั้น Apollo Auto Expert ที่เผยแพร่ทางช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม ของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ทั้งทาง Facebook Apollo Thailand ทาง YouTube Apollo Thailand Official และทาง TikTok Apollo Thailand ซึ่งแฟนความเร็วสามารถติดตาม Apollo Auto Expert กับฟิล์มรัฐภาคได้ทุกวันจันทร์เวลา แปดนาฬิกาผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ปิดท้ายกันที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบรนด์รถยนต์จากประเทศเยอรมนี เผยโฉม บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด รหัส จี สี่สิบห้า อย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลก ซึ่งถือเป็นเจเนเรชันที่ สี่ ของรถยนต์อเนกประสงค์ระดับพรีเมียมขนาดกลาง โดยดีไซน์รูปลักษณ์ด้านข้าง ถูกออกแบบให้ปราศจากซุ้มล้อ ยื่นออกมาคล้ายกับรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ และเพิ่มความสะดุดตาด้วยไฟท้ายทรง T-shape มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ ที่มีฟังก์ชันป้องกันการชนด้านหน้า โดยมีเครื่องยนต์ สอง ประเภทเป็นทางเลือก เริ่มจากเบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร Mild Hybrid กำลังสูงสุด สองร้อยแปด แรงม้า ไปจนถึงเบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร M Twin Power Turbo Mild Hybrid ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า โดยมีกำหนดขายในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ปีนี้ ก่อนจะทยอยเปิดตัวในภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป